สวัสดีจ้ามาพ้อกันคือเก่าจ้ะพี่น้องจ้าในช่องกินกับอัง channel จ้ะพี่น้องจ้ามื้อนี้อังได้ ตำขนมจีนใส่ปลาหมึกกล้วยจ้ะนี่เป็นโตเลย แดน กระเจี๊ยบจ้ะพี่น้องจ้า กับ สลัดคอส แรดิชจ้ะพี่น้องจ้ามามาแซ่บๆน้ำอัง มาคำมื้อนี้ มาจ้ะ อืม น้ำปลาแดกล้นถาดอยู่ ครับ หนวดปลาหมึกกล้วยจ้ะพี่น้องจ้ามาแซ่บๆน้ำอ่างจ้ะพี่น้องจ้า อืม เสียงไก่ อืม ครับ ห้าโมง <coughs> ห้าโมงได้จ้ะพี่น้องจ้ะมืดแล้ว มันเข้าหน้าหนาวคือว่าแล้วเนาะ ครับ <laughs> มาปลาหมึกกล้วย อืม เผ็ดเผ็ดคือเก่าจ้ะพี่น้องจ้ะ เอาพันมันก็ได้ พันขนมจีน ท่านได้เอาตาออก <laughs> แซ่บ หืมน้ำหล่น <laughs> อ้าว น้ำตำหลายคักว่า <laughs> นัวนัวจ้ะพี่น้องจ้ะแซ่บแซ่บน้ำตำพันไปเลยจ้าหนวดปลาหมึกพันขนมจีนครับ ค่ำแล้วแมงวันก็มา <laughs> อาหารทะเลเนาะพี่น้องจ้ะ อืม ครับ ปลาหมึกกล้วย ครับ <coughs> อยากกินหมูหันนะพี่น้องจ๋าขนาดฮอด แสนซับ แสนผู้ติดตาม ให้กินหมูหันเนาะ แซ่บ มันมีปูอยู่เบื้องหลังอยู่พี่น้องจ้ากะ เอาไว้ให้เจ้ากินซะเนาะ ทายคำมื้อนี้ทายคำบ่คำได้พี่น้องจ้าประมาณห้าโมง ห้าโมงครึ่งแต่มันมืดไวเนาะ มันเข้าหน้าหนาวแล้วไปจ้าพี่น้องจ้า ฝากพี่น้องให้กำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์กด subscribe จ้าพี่น้องจ้าคลิปหน้ามือใหม่พ้อกันใหม่จ้าขอบคุณพี่น้องสู้ขู่ทุกคนจ้าพี่น้องจ้าขอบคุณที่พี่น้องมารับชมมาติดตามอังเนาะ มากดไลค์กดแชร์ขอให้พี่น้องร่ำร่ำรวยๆเนาะพี่น้องจ๋าถึงหวยรวยเบอร์สู้ขู่ทุกคนจ้า งวดสิบหกพฤษภา แปดสองสี่จ้ะพี่น้องจ๋าลูกอังบอกนางบอกถือหลายงวดแล้ว ลองซื้อเบิงเด้อพี่น้องจ๋า จะได้ร่ำร่ำรวยๆนำกัน ได้ใส่เงินเทวดานำกัน คลิปนี้ไปแล้วจ้ะพี่น้องจ๋าคลิปหน้ามือใหม่พ้อกันใหม่ขอบคุณพี่น้องสู้ขู่ทุกคนจ้ะขอบคุณที่พี่น้องมาติดตามรับชมอังเนาะขอบคุณ ทุก